พี่พีครับอ่ะถามถึงเรื่องหนังจ้า
ครับ หนังใช่ไหมครับผมก็เพิ่งเพิ่งเป็น
เออ
line up ของทาง จี ดี เอช ไปเมื่อเช้าครับ ก็เป็นหนังชื่อ Project D นะครับผมยังยังไม่มี title ชื่อเรื่องครับ ก็ได้ได้ผู้กำกับคนเดิมครับ พี่บอสนฤเบศกุโนมากำกับให้ครับผม แล้วก็เป็นพีที่เล่นกับพี่อิงฟ้าครับ
เออหลายคนเซอร์ไพรส์มากว่าเป็นไงมาไงมาคู่กับอิงฟ้า
ก็จริงๆพี่ว่ามันเป็นเคมีแหละที่ที่เคมีของบทในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็เลยก็เลยได้เป็นพี่อิงฟ้ามาตอนแรกก็เหมือนทางพี่บอสเราเราร่วมงานกันทุกๆงานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ติดต่อพี่มาบอกว่าเออถ้าพี่ถ้าพี่อยากทำหนังเรื่องนึงพี่อยากมาเล่นไหมพี่รู้สึกว่าเอ้ยได้สิเราเราเราก็โตมาพร้อมๆกันเราเรามีประสบการณ์ที่ดีมาพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าได้ครับก็ยังไม่ได้อ่านบทก็รับเลย
เออ
อืมอย่างการร่วมงานกับพี่ฟ้าครั้งแรกไหมคะพี่
อะไรครับ
ร่วมงานกับพี่ฟ้าครั้งแรก
ครั้งแรกครับครั้งแรกเจอกันครั้งแรกด้วย
เป็นยังไงบ้างได้เวิร์กช็อปได้อะไรกันไปแล้ว
เวิร์กช็อปกันไปแล้วครับครับ
อืม
ใช่ครับบวงสรวงเมื่อวานไปแล้วครับผมแล้วก็เวิร์กช็อปจริงๆอาทิตย์หน้าเนี้ยจะเริ่มถ่ายแล้วครับผมเปิดกล้องแล้วแล้วก็พี่อิงฟ้าพี่เจอมาประมาณโอ้หลายรอบแล้วครับประมาณแบบเกือบสิบครั้งได้แล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
ฮอตกับฮอตมาเจอกัน
อะไรนะฮะ
ฮอตกับฮอตมาเจอกัน
พี่อิงฟ้าเหรอ หนูจะไปสู้อะไรพี่เขาได้อ่ะ
แต่เราเต้นแข่งเขาได้
เต้นได้นิดเดียวกันแต่ท่านี้เออก็จริงๆพี่อิงฟ้าน่ารักครับผมน่ารักเหมือนเหมือนที่ทุกคนแบบเจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่รู้สึกว่า เหมือนคือประสบการณ์คือจริงๆแบบเหมือนแบบจากประสบการณ์พี่เองอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าพี่อิงฟ้าเป็นคนที่แบบมีพรสวรรค์นะครับผมหมายความว่ามีความสามารถมากๆแบบเราเวิร์กช็อปกันไม่กี่ซีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนพี่อิงฟ้าเขา get แล้วเขาก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็น
พออ่านบทแล้วว้าวเลยไหม
ก็ก็ว้าวนะครับที่จริงเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แบบพี่ว่าทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเนี้ยมันอาจจะต้องแบบ เฮ้ย
เออแฟนๆก็สงสัย
มันมันก็มีกับมันมีการแบบเออเดี๋ยวมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบหมายถึงแบบกับลุคของพีอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าจะได้เห็นพีพีในในลุคที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่เลยครับ
น่าจะได้ชมกัน
ภายในปีนี้ไหมคะภายใน
ปีนี้
ก็ภายภายในพฤศจิกาครับผมปีนี้
อ่ะ
เป็นเป็นหนังเรื่องแรกของเราด้วยใช่ไหมคะพี่
ครับ ก็กดดันกดดันมากๆครับเครียดเอาจริงๆหนูเครียดมากเพราะว่าจริงๆเหมือนหลังจาก fan meeting อย่างเงี้ยเราเราก็ไม่ได้พักเลยแล้วก็มาถึงตรงนี้เลยเราก็เริ่มโปรเจกต์หนังตรงนี้เลยแล้วก็เหมือนเราเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปยาวกันมาแล้วทุกคนก็จะเจอพี่ตามงานอะไรเงี้ยค่อนข้างกดดันครับผมเพราะว่าเหมือนด้วยตัวบทเองมันมันค่อนข้างที่จะไกลตัวพี่มากๆด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ต้องใช้เวลาทำการบ้านกับบทเยอะขึ้นด้วยแล้วก็จริงๆก็เดี๋ยว ก็คิดว่าน่าน่าจะออกมาโอเคครับ
อย่างช่วงนี้มีอีเวนต์เยอะแล้วถ้าสมมติเปิดกล้องแล้วเราจะยังได้เห็นพีพีตามอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็จริงๆก็เดี๋ยวก็กลับกลับมาเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตามคิวถ่ายทำอาจจะหายไปสักแบบ week สอง week ก็เดี๋ยวกลับมาก็เจอกันแน่นอนครับ
ตอนนี้ก็คือคิวเราแน่นม กยาวเหยียดเลย
คนนี้เลย
อ่า
อะไร
คิวแน่นมาก
คิวแน่นมาก
ก็จริงๆคิวนั้นก็ มันเป็นโอกาสเนี่ยแหละครับพอเราเรามีโอกาสที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราเราก็อยากจะรับมันไว้ครับผมแล้วก็จริงๆพี่ว่าหลายๆอย่างมันมันเป็นเพราะว่าหลายๆโปรเจกต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยพออย่างโปรเจกต์หนังอะไรอย่างเงี้ยมันมีเข้ามามันทำให้ตารางเวลามันอาจจะต้องแบบบีบเข้ามานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
คิวคิวแน่นขนาดนี้แล้วเรามีเวลาขับรถใหม่ยัง
อุ๊ย
<laughs>
รถอะไรพี
เออ
เอ่อแอบเห็นถอยรถใหม่ใช่ไหมคะพี่หอ
เออ
ก็ที่จริงที่จริงคันนี้จองไว้ประมาณแปด แปดเดือนแล้วครับเจ็ดแปดเดือนแล้วครับผมแต่ว่ารถมันเพิ่งมันต้อง
โอ้
import เข้ามาครับมันมันเป็นแบบ
อ่า
hand built อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเพิ่งมาถึง
แปลว่าเป็นของที่เราอยากอยากได้จริงๆเราถึงได้รอนานขนาดนี้
จริงๆพี่เป็นคนชอบรถนะจริงๆแบบตอนเด็กๆอะไรเงี้ยจะแบบมีนิตยสารรถมาส่งที่บ้านประจำอะไรเงี้ยครับผมก็ ก็เป็นรถในฝันละกันถือว่าแบบ ใกล้วันเกิดแล้วด้วยก็ซื้อก็ซื้อของขวัญวันเกิดให้ตัวเองละกันอะไรเงี้ยครับ
เนื่องในวันเกิด
ตอนนี้ก็คือเหมือนได้ทำตามความฝันของเราแล้ว
ครับผม
อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดเหรอพี่
ได้ออกมา
อะไรนะครับ
เป็นของวันเกิด
อันนี้เป็นของขวัญวันเกิด
เป็นเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเอง
เป็นของขวัญก่อนวันเกิด
เอ
ก่อนวัน
เป็น
่
เกิด
pre birthday
ออีกหนึ่งชิ้น
เออเป็นรถ
งั้นก็งั้นก็แสดงว่าวันเกิดเดี๋ยวก็จะมี
ไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้วเดี๋ยวทำงานเหนื่อยกว่าเดิม
แต่ข่าวว่าว่าสดอยู่นะ
อะไรนะครับ
โสด
ซื้อสด
ใครบอก ข่าวไหนบอกพี
เอาไหน
่
เออ
ไหนลังข่าว
มันมันถึงมันถึงยี่สิบล้านไหมพี่
ยังไงยังไงเอ่ย
ปวดหัว
อ้า
ขอยาดมได้ไหมคะ
เออ
ขอยาดมหน่อยค่ะ ขอยาดมให้น้องหน่อยค่ะ
ปวดหัวจริง
อ้าว
เออ
ขอยาดม
ๆดมอันนี้ก็ได้
ดอกได้
พี่เรียกเรียกว่ามันคุ้มค่ากับที่เราทำงาน
อ๋อ
อ่าทำงานเหนื่อย
เหนื่อยมาตลอดใช่ไหมเออ
ก็ที่จริงก็ก็ก็คุ้มค่านะครับถือเป็นอีกหนึ่ง item ที่ตัวพี่เองพี่รู้สึกว่ามันก็ fulfill ความฝันแล้วเนาะหมายความว่าตอนเด็กๆเราเราแบบเราคิดว่าเราอยากได้รถรุ่นนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอมาวันนี้เราได้มีโอกาสที่ที่เราเราเราจะแบบได้ซื้อมันด้วยด้วยด้วยเงินของตัวเองด้วยด้วยด้วยแบบน้ำพักน้ำแรงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็ก็ซื้อมา
เหมือน
อย่างอย่างอย่างตอนที่ซื้อเรารู้สึกไงบ้างที่มันไม่ใช่ราคาแบบน้อยๆเลยอ่ะเออ
ก็ตอนซื้อใช่ไหมครับ
เออ
คืออะไร
ก็ก็แบบ คือตอนนั้นอ่ะก่อนที่จะซื้อไม่ไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วไม่คิดอะไร <laughs> ไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่ได้คิด แต่รอ
คือแบบ วันนั้นไปถ่ายนิตยสารหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแล้วแบบเหมือนเลื่อนแบบ
เออ
Facebook แล้วเจอคันนี้พอดีแล้วเราก็แบบเฮ้ยอยากไปดูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาพารากอนเนี่ยแหละครับมาดูที่โชว์รูมแล้วก็ ก็จองเลย
มันยังคงต้องสโลแกนเราไหมอยากได้ก็คือจัดเลย
ก็นี่ไงหนูจัดเลย
เออหลังจากนี้ก็คอยทำงาน
เพราะว่าใช่เพราะหนูแบบรอไปวันพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูก็อยากได้อีก
เออถ้าไม่ซื้อมันจะไม่จบ
เออ
ใช่หนูก็เลยเลิกงานปุ๊บหนูขับมาพารากอนจองเลย
เออแต่เขาบอกว่ามันมีคันหนึ่งแล้วมันจะเรียกเพื่อนมาเป็นคันสองคันสามอะไรอย่างงี้นะพี่พี
เออ รถงอกเหมือนแมวงอก
มันมันในอนาคตละกัน
เออ
เออก็รอแบบรอโอกาสดีๆช่วงเวลาดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อหลายๆคันก็ไม่ไหวพี่
เออ
อันนี้ได้คุยกับบิวกิ้นไหมคะ
เออปรึกษากันไหม
ก็ได้คุยครับก็ได้คุยเขาก็แนะนำอีกยี่ห้อหนึ่งที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเราเองเรารู้สึกว่าเราเราเราชอบอันนี้มากกว่ามันดูเป็น character เรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ชิ้นใหญ่สุดตั้งแต่ทำงานมาไหมเออ
ก็ถือว่าใหญ่สุดนะครับก็ถือว่าชิ้นใหญ่ที่สุดตั้งแต่ตั้งแต่ทำงานมา
จะใหญ่จะใหญ่กว่านี้อีกไหมบ้านอะไรอย่างเงี้ย
บ้านเหรอ
เออ มีมีมี plan ไหม
เอ่อ มันก็เป็นเรื่องของอนาคต
อ่ะ
ก็ก็มี plan ครับจริงๆก็ก็มีมีหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยจริงๆบ้านก็ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างที่อยากได้นะครับผมก็อยู่กับครอบครัวเนี่ยแหละครับหมายความว่าเราเราก็อยากจะเอ่อมีบ้านที่เอาไว้อยู่กับครอบครัวที่ที่แบบคุณพ่อคุณแม่อยากได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราถ้าเราทำได้ในฐานะแบบเอ่อลูกของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เต็มใจครับ
แต่เหมือนครั้งนี้พ่อกับแม่เขาก็แบบว่าภูมิใจไปรับรถให้เราอะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็ที่จริงยุ่งไม่มีเวลาไปรับ
เออ
ก็เลยก็เลยให้คุณพ่อคุณแม่ไปรับมาให้ครับผม
เขาว่ายังไงบ้างกับของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นนี้
เขาก็เขาก็บอกว่าเออก็ก็เขาก็ดูแลแบบเขาก็ภูมิใจในตัวเราที่แบบเหมือนเราก็เราก็เหนื่อยจริงๆหลายๆแบบหลายๆ part อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นเราแบบกลับบ้านดึกบ้างตื่นเช้าบ้างทำงานแบบหนักจริงๆเขาก็เขาก็ไม่เคยห้ามอยู่แล้วพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเขาก็เขาก็ช็อปปิงเหมือนกันครับ
เห็นว่าเราดูฤกษ์ด้วยที่เราต้องไปรับของรถใช่ไหม
ให้เป็นฝั่งคุณแม่คุณพ่อไปดูเลยครับ
ขี่แบบไปหาเงินหาทองมา
ฟินๆๆ
อ่า
หลังจากนี้ก็คือรับงานกันเต็มที่
รับงานรัวๆครับผมก็
เดี๋ยวคนแห่จะแห่โฟกัสป้ายทะเบียนหรือเปล่าล่ะ
โอ้โฮทะเบียนจริงๆหนูไม่ได้เลือกเลยอะเหมือนเหมือนเขามีอะไรก็ก็ก็ใส่ๆมาเลยครับผมอืม
ไม่ประมูลหน่อยเหรอ
แล้ว
อะไรนะ
อยากได้เลขอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็จะก็มีเลขในใจครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเอาที่จริงมันหายาก
เดี๋ยวเราไปค่ะ
เออ
ครับ
ก็มีบวกเลขอะไรเลขมงคลอะไรอย่างงี้ปะเนี่ย
ปกติไม่ไม่ไม่ค่อยได้แบบดูอะไรอย่างงั้นนะครับแต่เป็นแบบเดี๋ยวให้คุณแม่ไปดูให้ใช่เพราะคุณแม่เขาจะแบบเป็นคนไปดูเรื่องนี้ให้ตลอด
แม่
หลังจบ fan meet มาเราก็ออกอีเวนต์รัวๆเลยเตรียมแผนจะไปเที่ยวสงกรานต์อะไรยังไงบ้าง
ครับ สงกรานต์เหรอครับสงกรานต์ก็ก็พี่ว่าน่าจะพักเนี่ยแหละครับผมไม่ไม่น่าจะได้ไปไหนเพราะว่ามันเป็นเป็นอยู่ในช่วงถ่ายทำด้วยอย่างเงี้ยครับผมเราก็ถ่ายถ่ายแบบถ่ายหนังเรื่องเนี้ยยาวเลยแล้วก็เดี๋ยวสงกรานต์เราก็ได้พักครับก็คิดว่าน่าจะอยู่ในกรุงเทพ
แฟนคลับก็อยากเห็น moment เราไปเที่ยวกับบิวกิ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นนานแล้ว
บิวกิ้นเขาอยากไปกับหนูหรือเปล่า
อ้าว
ก็
ประกาศข่าวตรงนี้เลย
ก็ดีพี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราว่างพอตรงกันแล้วก็นัดกันเนี่ยแหละครับจริงๆเจอกันบ่อยอยู่แล้วเจอกันงานแบบ
เมื่อเช้าก็เจอ
ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นว่าเอ้ยตัวพีมางานอันนี้ไม่ได้เจอบิวกิ้นอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้าเมื่อเช้าก็เจอเมื่อวานแบบเราแวะไปคือเหมือนแบบงานเรามันก็ใกล้ๆกันเราก็แบบมีโอกาสได้เจอกันตลอด
โอเค
โอเคครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
พี่ประมาณอันนี้ป่ะ